สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเอ็มอยู่ที่เชียงใหม่นะครับชัยเมียงเชียงใหม่ แล้วก็ตอนนี้นะครับเวลาประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ผู้คนแบบคึกคักมากนะครับ นี่ข้างหลังเอ็มก็คือคนเริ่มออกมาแบบเขาดาวกันแล้วนะครับ ก็ด้านหลังเอ็มนี่ตรง ประตูท่าแพนะครับ ก็มีการปล่อยโคมกันนะ ตลอดทางตรงนี้นะครับ ก็ คนเนี่ยก็มารอปล่อยโคมกันนะครับ ทั้งคนไทยแล้วก็ฝรั่งนะ อย่างแบบนี่นะครับ ครอบครัวนี้ก็เป็นแบบฝรั่งนะครับกำลังจะแบบปล่อยโคมนะครับ เอาจริงป่ะเอ็มก็ยังไม่เคยปล่อยโคมเหมือนกันนะเกิดมา เอ็มจะรอลุ้นจนกว่ามันจะลอยขึ้นไปนะครับ ดูเจ้าหนู เจ้าหนูแบบตื่นเต้นมากอะ ว่าแบบมันจะลอยไม่ลอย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  ตอนนี้ก็แบบเอาใจช่วยอยู่นะครับอุ้ยลอยแล้ว หน้าเด็กคือแบบดีใจมากอะ น้องคือแบบ น้องคือดีใจมากตื่นเต้น นี่นะครับคนก็แบบมาแบบนั่งชมบรรยากาศนะครับแล้วก็วันนี้ก็อากาศดีด้วยนะครับ ดูคนเยอะมาก เดี๋ยวจะเดินไปที่เอ่อ สันกำแพงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคูไหมอ่ะที่คนแบบมาเล่นสงกรานต์กันนะครับ นี่ปล่อยกันอีกแล้ว เนี่ยทุกคนก็คือแบบมาปล่อยโคมกันนะ ทั้งเส้นนะก็คือแบบมารอปล่อยโคมกันนะครับ ทุกคนนี่คือบรรยากาศนะครับจะบอกว่าคนแบบเยอะมาก ทุกคนแบบคึกคักมากเลยนะครับแล้วก็ออกมาแบบฉลองวันปีใหม่นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณจะห้าทุ่มแล้วนะครับ ทุกคนก็ยังแบบ สนุกกับการปล่อยโคมนะ นี่นะครับเอ็มจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับภายในวัดนะก็เอ่อติดกับประตูท่าแพนะครับก็จะมีวัดอยู่นะครับเอ็มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวัดนี้ชื่อวัดอะไรนะครับแต่ว่าเอ่อภายในวัดเนี่ยก็มีการแบบจัดพิธีนะครับประเพณีแบบเอ่อปีใหม่ด้วยนะ ด้านหลังเอ็มนี่นะครับก็เป็นการแบบแขวนตุงนะครับนี่ตุงอย่างที่เอ็มเคยแบบเล่าให้ฟังนะครับก็เกี่ยวกับเอ่อการกวัดแกว่งเนาะสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูด้านในนะครับว่าอ๋อเขามีแบบอะไรบ้างนะครับ ทุกคนแบบดูหน้าตามีความสุขมากเลยอะครับ ด้านในนะครับก็มีพิธีสวดอ๋อนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นการแบบสวดให้พรนะครับ แล้วก็มีการแบบรับพร ตอนนี้นะครับกำลังนั่งรอเอ่อ Grab นะครับมารับไปโซอี้นะครับโซอี้ in Yellow Seoul in Yellow นะครับ เพื่อนเอ็มรออยู่ที่ร้านแล้ว พอเอ็มมาถึงนะครับ ก็เขาดาวพอดีเลย โหโคตรแบบโชคดีมากๆเลยครับ ตอนนั่งมอไซค์มาก็ลุ้นอยู่นะครับ ว่าแบบจะทันแบบเขาดาวหรือเปล่า แต่ว่ามาถึงนี่ก็พลุแบบยิงเต็มที่เลยครับ คือเที่ยงคืนพอดีนะ โชคดีมากที่แบบอ๋อมาทันพลุนะครับ เอ็มก็เลยแบบมีรูปสวยๆนะ คู่กับพลุนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ เอ็มก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย อย่าลืมกดติดตามเอ็มด้วยนะครับ